สายฟรี แม่งอยู่ได้จริงไหมสายฟรีมึงอยู่ได้จริงไหมเฮ้ย นี่ผมบอกเลยว่าผมสายฟรีฟรีจ๋าเลยแม้แต่ตัวสามสิบห้าบาทนี่ผมยังไม่เติมแม่งเลยเห็นไหม สายฟรีแบบจริงๆผมมานั่งศึกษาเป็นเดือนนะฮะสายฟรีแม่งอยู่ได้ไหม สรุปว่าแม่ง อยู่ได้ก็อยู่อยู่ไม่ได้ก็ไม่ต้องอยู่ อยู่ได้ก็อยู่อยู่ไม่ได้ก็ไม่ต้องอยู่ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีชาว ในข่าวชาว soul land ชาว Seven Knights ชาว Ragnarok ชาว เอ็ม เอ็ม โอ เชิญเบรกกันด้วยนะครับทุกคนครับสวัสดีเลยวันนี้เราได้ศึกษาเกม Seven Knights มาดีๆเปิดมาได้ประมาณเกือบเดือนหนึ่งแล้วครับว่าสายฟรี แม่งอยู่ได้จริงไหมสายฟรีมึงอยู่ได้จริงไหมเฮ้ย นี่ผมบอกเลยว่าผมสายฟรีฟรีจ๋าเลยแม้แต่ตัวสามสิบห้าบาทนี่ผมยังไม่เติมแม่งเลยเห็นไหม สายฟรีแบบจริงๆผมมานั่งศึกษาเป็นเดือนนะฮะสายฟรีแม่งอยู่ได้ไหม สรุปว่าแม่งอยู่ได้ก็อยู่อยู่ไม่ได้ก็ไม่ต้องอยู่ เอาละฮะ วันนี้ เราจะมาทำอะไรกัน วันนี้เราจะมาฟาร์มไฮด้าสิบให้ดูและใช้ตัวละครแบบสายฟรีเลยอ่ะเดี๋ยวผมให้ดูตัวละครของผมก่อนนะฮะ ตัวละครก็มีประมาณนี้นะฮะ อันนี้คือสายฟรีนะฮะฟรีที่แท้ true ไม่เติมสักบาทไม่เติมแม้แต่บาทเดียว ซึ่งผม สามารถผ่านในสิ่งที่ จำเป็นได้ก็แล้วกันนะฮะแต่ถามว่าแม่งเล่นได้ไหมมันเล่นได้แหละครับแต่แม่งบางด่านคนอื่นผ่านแค่บางด่านคนอื่นผ่านแค่สองนาทีกูสิบชั่วโมง จะเป็นประมาณนี้ครับถ้าเป็นสายฟรีจะเป็นประมาณนี้ทุกคนผมนั่งเล่นกันจนแจ้งเตือนว่าตอนนี้หนึ่งร้อยยี่สิบชั่วโมงแล้วคุณควรพักสายตาได้แล้วนะประมาณนี้เลยครับอ่าโอเคครับเราจะไม่พูดพร่ำทำเพลงครับผมสายฟรีจริงๆเดี๋ยวผมให้ดูก่อนเลยนะครับว่า แม้แต่ตัวเนี้ยผมยังไม่เติมเลยสามสิบห้าบาทอ่ะและแพ็คอื่นเหรอผมจะไปเติมทำไมและผมยังไม่รู้เลยว่าเข้าไปเติมแพ็คตรงไหนเนี่ย แพ็คมันเติมตรงไหนผมยังไม่รู้เลยเนี่ยผมไม่เคยคิดจะไปดูมันเลยครับเติมตรงนี้เหรอ แพ็คร้านค้าเดี๋ยวผมให้ดูเลยเนี่ยผมไม่เคยเติมเลย สักแพ็ค อ่ะโอเคนะ นี่เลยครับสายฟรีที่แท้ true อ่ะแล้ววันนี้เราจะมาลง raid boss ทุก raid ผมผ่านถึงสิบหมดแล้วสายฟรีทำได้ครับสายฟรีทำได้ คุณต้องใช้ความพยายามเหนือคนอื่นเขาคนอื่นเขาใช้เงินแต่มึงใช้เวลาเท่านั้นแหละครับมึงผ่านเลยปะอันนี้ลงตัวละครแบบสายฟรีที่แบบหากันได้ หากันได้อยู่แล้วครับบาสคานี่ยังไงก็หาได้บิสกิตนี้ผมเพิ่งได้มานะตอนนั้นตอนแรกผมไม่มีบิสกิต ตอนแรกผมไม่มีบิสกิตผมก็ผ่านได้นะ เอาละครับตัวละครก็เป็น พาร์ทคาตัวแรกที่เราจะต้องมีนะฮะใส่เซตคิเข้าไปนะฮะเซตคิเซตจุดอ่อนเข้าไปของผมเนี่ย ของผมก็ใส่ตามมีตามเกิดไปแหละเอาทำยังไงก็ได้ให้มันจุดอ่อนมันร้อย เพราะผมมีอ่าตอนนี้จุดอ่อนของผมมันประมาณ ห้าสิบห้าสิบสองเนาะและผมก็มีบิสกิตไงบิสกิตก็ buff buff อืม บิสกิตก็มันก็จะมีบิสกิตมันก็จะ buff อ่า skill buff ให้เราเนี่ยเพิ่มจุดอ่อนอีกสี่สี่ก็ประมาณนี้ให้มันยิงโดนเป้าตรงกลางไฮด้าให้มันยิงไฮด้าโดนตรงเป้าตรงกลางเพราะมันมีสามหัวสี่หัวใช่ไหม เออมันมีสามหัวเราก็จะได้ยิงโดนเนาะเซตใส่เซตจุดอ่อนไป สองลีน่าตัวนี้ตัวโกงตัวนี้ผมบอกเลยนะครับเป็นตัวที่โกงที่สุด เป็นในสายฮิวสีม่วง ใส่แม่งบล็อกก็ได้ใส่ถึกก็ได้ให้มันยืนได้ทั้งวันทั้งคืน ใส่ถึกใส่บล็อกให้มัน ผมก็ใส่เลือดใส่บล็อกใส่ถึกให้มันให้หมดทั้งตัวให้มันยืนกับเราได้ทั้งวันนะฮะ เรื่อง skill อะไรไปอ่านกันเองครับผมจะไม่มานั่งอ่าน skill ให้ฟังนะฮะเพราะว่าผมรีบครับ อ่ามันก็จะมีล้างเบ้าล้าง buff อะไรของแม่งมันไปเยอะแยะแบบลด cooldown อีกอ่ะอันนี้ถ้าเป็น ซี หก ลด cooldown อีกสิบห้าโอเคแม่งโคตรโกงนะฮะผมบอกเลยตัวนี้ตัวนี้ เอาลงมาทำมายืนเฉยๆครับเอามากันอะไรเอามากันอามาพาดไอ้ตัวนี้เอามากันคุณพิษลูซี่โอเค ไอ้ที่ไม่มีจุดอ่อนร้อยหรือไม่มีบิสกิตนะฮะไม่มีบิสกิตคุณเอา อสุรามาลงแทนก็ได้นะครับผมก็เอาอสุราลงได้เหมือนกันครับ แล้วอีกตัวหนึ่งก็เอามาทำมาค้ำครับเอาตัวนี้มาค้ำค้ำคอไว้เฉยๆนะฮะเอามาค้ำคอไว้สัตว์เลี้ยงจะเอาเป็นอะไรก็ได้นะฮะผมส่วนผมเอาเป็นใส่ใส่คิเข้าไปนะฮะ เพื่อให้มันคิ อ่าโอเคครับเราก็จะเริ่ม กันเลย จริงๆอ่ะคุณจะ set skill แบบลงแบบ set skill แบบปล่อยแบบ set skill ได้นะแต่ผมปล่อยแบบ set skill ให้ดู ออกแบบวาง skill เรียง skill ให้ดูเลยแต่ผมต้องออกจากอันนี้ก่อน อ่ะผมยุติเลยแล้วกัน พอดีปิ เอางี้ skill ถ้าผมแต่ผมอยากเล่นมือให้ดูมากกว่า set skill เดี๋ยวผมเซตให้ดูนะ เซตจะเซตอย่างนี้เลยครับมันจะต้องเซตโอมันจะตามตามเป๊ะตามปีมันเลยถ้าเราเซตในตรงนี้นะฮะ อ่าฮะก็แรกเปิดด้วย skill โล่ครับหนึ่งปั๊บสองด้วย buff บิสกิตสาม buff buff อ่าตัวนี้สี่ ยิงเลยครับห้า up skill มาเสร็จปุ๊บมันก็จะมาหกฮิวเสร็จแล้วมันก็จะมายิงซ้ำนะฮะ โอเคงั้น set skill อย่างนี้ให้ดูเลยครับว่ามันจะผ่านกันไหมนะฮะสายฟรีอย่างเราเรานะฮะ เจาะสล็อตทุกตัวนะฮะผมแนะนำถ้าเป็นไฮด้าต้องเจาะสล็อตทุกตัวอาจังหวะนี้ครับเปิดด้วยยกโล่ขึ้นมา อีวานของเราทุก คอนเทนต์อ่ะครับฟาดเข้าไปแปดร้อยยังไงต่อฟาดเข้ามาอีกมึงหลายหัวหลายหำซะเหลือเกินโอ้โหเจ็บหนักครับ จังหวะนี้ buff บิกิตขึ้นมาครับเสร็จครับ buff บิกิตตัวเดียวไม่พอครับหัวฉีดไม่แรง อ่ะครับหัวกัด กัดหัว อ่ะครับฟันฟันเสร็จครับตามด้วย buff ลูกพี่กูเพิ่มเวเข้าไปครับเสร็จแล้วจังหวะนี้โดนซัดเข้าไปครับเดือดไม่กระติก ดำน้ำไปไหนมึงจะดำน้ำไปไหนเออ โอเคครับเริ่มเสียเลือดแล้วครับเอาครับลูกพี่กูมาครับอุลตร้าแมนชิดปัง พยายามทำให้ได้สี่ damage สี่หมื่นสองขึ้นไปนะมันจะผ่านนะ ลงโทษประหาร แล้วยิงซ้ำไปอีกรอบครับอันนี้คือผมปล่อยมือเลยนะฮะเพราะว่าผมปล่อยลงเลย ฮีโร่แบบพื้นๆจริงๆมันลงได้นะฮะแต่อันนี้ผมเอาเล่นแบบวิกฤตให้ดู ปัง เอาแล้วฮะจังหวะสุดท้ายผมดูแล้วฮะถ้าจังหวะสุดท้ายยิงไม่ถึงห้าหมื่นแม่งกู แตก อ่าครับไล่ลำไปหน่อยครับหนึ่งทีครับคิวครับเลือดยังไม่ลดจังหวะนี้รอยกโล่ก่อนนะฮะไม่เดี๋ยวลูกพี่จะ ลูกพี่จะตายนะฮะลูกพี่กูจะตายลูกพี่กูจะตายแล้วเอาละฮะจังหวะนี้ อ่าเป็นปากกายครับกันสอง turn ครับของผมเพราะผม up skill ไปนะฮะกันสอง turn กัน damage สอง turn นะ จังหวะนี้โล่มาแล้วปลอดภัยครับ สามฉีดจะตายไหมครับสายฟรีอย่างเรา ถ้าไม่ตายกูตายเออ จังหวะนี้ยังไงต่อครับ บิสกิต buff แล้วต่อด้วย buff อีใส่หมวกชื่ออะไรวะลืม เอาเฮ้ย โอ้โหลีลาหมาเด้าเอาฮะ buff อีกรอบนึงครับก่อนฉีด เอาละฮะเรามาลุ้นครับว่าสายฟรีอย่างเราสามฉีดไฮด้าสิบจะแตกหรือไม่ ฮึบ
ดูให้ดี
ฮึบ
พลังของจักรพรรดิ
โป๊ะ
ไว้คราวหน้ามาแข่งกันใหม่
ไว้คราวหน้ามาแข่งกันใหม่นะครับน้องๆเอาละฮะจังหวะนี้ในคลิปนี้เราทำไฮด้าให้ดูนะฮะ ไฮด้าก็จะง่ายๆอย่างนี้เลยครับผมไม่มีอะไรมากฮะ ก่อนและผมจะบอกก่อนเลยฮะสายฟรีเริ่มแรกมีตัวละครตามเซตนี้เลยฮะ ผมแนะนำก่อน ตัวละครตามเซตนี้เดี๋ยวผมแนะนำในคลิปนี้เลยเป็นคลิปแรกของผมผมแนะนำเลยครับแทโอ ซี สอง พอครับ เอาแทโอยังไงก็ได้ให้ได้ ซี สอง ลาเชลมีตัวแจกฟรี อีวานสามารถแลกได้ คารอนแลกได้ ผ่านด่านเอาไว้ไปผ่านด่าน ตัวอีเตี้ยนี้ก็แลกได้ มีให้แลกให้รวมมีให้หมดทำมันครับตัวสีม่วงสามตัวนี้ทำมาให้สุดครับตัวนี้ตัวแจกอยู่แล้วครับสายฟรีเล่นได้ยังไงให้ถึงสิบสี่ขีดหนึ่ง และคุณจะฟาร์มสบายนะฮะผมบอกเลยทำแค่นั้นทำแค่ห้าตัวที่ผมบอกเท่านั้นเลย คุณก็จะอยู่รอดปลอดภัยมาจนถึงผมอ่ะเดี๋ยวผมให้ดูสายฟรีอย่างผมเลยฮะ dungeon พัฒนาผมผ่านสิบหมดแล้ว สิบทุกดัน เออยกเว้นอันนี้ยังไม่ได้ยังไม่ได้มาเล่นยังไม่ได้มาเล่นมันก็ผ่านแหละแต่ผมลืมมาไม่ได้มาเล่น อ่ะด่านสิบทุกวันและหอคอยที่ทุกคนคิดว่าสายฟรีไปได้แค่ไหนผมบอกเลยครับตอนนี้ผมติดมาประมาณสี่วันแล้วครับชั้นที่หนึ่งร้อยหกสิบแปด ชั้นนี้ผมติดมา ชั้นนี้หนึ่งร้อยหกสิบแปดผมติดมาสี่วันแล้วผมยังไม่ได้เดินต่อนะครับเพราะว่ามันยังเดินไม่ได้มันต้องหา ซี ซี มาเพิ่มในตัวละครนะ มันต้องหา C ต้องหาคลาสมันมาเพิ่มคือก็ต้องเปิดการ์ดนะครับผม แล้วหอคอยข้างล่างผมติดชั้นสิบหกมาสามอาทิตย์แล้วครับ damage ไม่พอครับปาร์คคาผม damage ไม่พอ ปาร์คคา damage ไม่พอผมจึงต้องเพิ่มปาร์คคาให้เป็น ซี สอง ให้ได้เร็วๆวันมันถึงจะพอนะ ที่ผมติดนะฮะอันนี้คือเป็น ไอ ดี แบบสายฟรีไม่ขี้โม้ไม่ตัวใคร นะ คุณจะเชื่อไม่เชื่อผมเปิดให้ดูหมดแล้วครับแม้แต่สามสิบห้าบาทตัวนี้ ผมยังไม่เติมเลยฮะ เอานะฮะคอนเทนต์ดีๆจากผมเดี๋ยวผมมาทำให้ดูดันให้ดันวัวดันอะไรผ่านอะไรยังไงเดี๋ยวผมทำให้ดูอีกครับคลิปนี้เปิดหัวมา เกมใหม่ของผมก่อน คลิปนี้ใครชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งให้กำลังใจกับสายฟรีที่ปกติคนอื่นเล่นสองนาทีจบกูสิบชั่วโมงกว่าจะผ่านแต่ละชั้นหอคอยครับกะสวัสดีครับเกมดีเกมเดิม Seven Knights